สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมเนื้อหาในช่องรวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ เสนอแนะข้อความคิดเห็นต่างๆ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ จะดูโฆษณาจนจบหรือไม่ก็ตามทีเป็นพระคุณอย่างสูงจริงๆอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครได้ยินข่าวบ้างเรื่องแอปออนไลน์ใหม่ที่จะเข้ามาเตรียม ตีตลาดเมืองไทยนะ นั่นก็คือที่เรียกกันว่า TEMU TEMU ก็คือ T Thailand E England M มาเลเซียและ U United TEMU นะคะ เป็นแอปของใครเป็นไม่ได้ค่ะ ชาวจีนอีกแล้ว แล้วก็มีให้โหลด ที่ A ได้ยินนะ A ยังไม่ได้ไปหานะ ช่วงนี้ยุ่งๆ มีให้โหลดทั้ง Apple Store แล้วก็ Android แล้ว นะจาก Google Play เนี่ยมีให้โหลดแล้วล่ะ ใครโหลดแล้วลองใช้งานแล้วในไทยบ้างคะ มีใครโหลดแล้วใช้ลองใช้ดูบ้าง นะ อ่ะ บอกเลยตามเนื้อหาที่เอโปยเอาไว้นะว่า TEMU ออกล่าเมืองขึ้น ฝันร้ายของ lazada หรือว่า shopee กันแน่ คำตอบคืออะไรรู้ไหมคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นของ A แต่เพียงผู้เดียวนะ A ว่าเป็นฝันร้ายของชาวไทยค่ะ ชาวไทยถ้าเกิดเนี่ยไม่ว่าจะ lazada ของคนจีน shopee ของสิงคโปร์ใช่ไหม TEMU มาจากจีนอีกแล้ว โอ้โห มีอะไรเป็นของไทยบ้างคะ แอปพวกนี้เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งนั้นน่ะ นะ แล้วมาเปิดขายที่ในสื่อออนไลน์ของไทย ให้ทุกคนได้โหลดกันง่ายๆเลย มันไม่มี คือรู้สึกว่า โลกโซเชียลหรือว่าออนไลน์ตอนนี้แข่งกันดุเดือดมากๆ เมืองไทยไม่มี เขาเรียกอะไร หน่วยงานที่มาคอยจับตาดู ในแอปเหล่านี้บ้างเหรอที่จะดูดเงินออกนอกประเทศอ่ะเขาดูดเงินออกไปแล้วเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่กันบ้าง ไม่มีหน่วยงานไหนมาตรวจสอบแล้วก็ เนาะ ให้ดูดกันไปได้ฟรีๆเลยเหรออ่ะคราวนี้เอไปอ่านในสื่อโซเชียลของประเทศจีนกันนะ มันเป็นความเห็นแนวนี้กันค่ะอ่ะมาดูนะ คอมเมนต์แรกบอกว่า lazada รับรู้ได้ว่าวิกฤตกำลังมา อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นสื่อโซเชียลของประเทศจีนเองนะคะ ก็คือเขาบอกว่า lazada เป็นอีกหนึ่งแอปของคนจีนใช่ไหมที่ปั้นมาโดยชาวจีนที่ไปดูดเงินจากต่างชาติอะรับรู้ได้ถึงวิกฤต แล้วยังไงคะ เอในฐานะคนไทย ชาวไทยวิกฤตกว่าค่ะ ไม่ใช่ lazada ตอนนี้ คนไทยจะช้อปปิ้งอะไรทีก็ติด lazada shopee กันงอมแงม นะ แต่คนจีนพอเขาพูดในแง่นี้เขาเป็นห่วง lazada แอปคนจีนด้วยกัน เฮ้อ สงสารชาวไทยอ่ะ มัน เอาจริงๆนะ เศรษฐกิจใช่ว่าจะดีใช่ไหมคะ ต่างคนทุกคนก็รู้กันดีหัวอกเดียวกัน แถมยังจะต้องมาถูกขูดรีดจาก อะไรก็ที่เรารู้กันนะคะ เราต้องเสียภาษีนู่นนี่นั่นไปหมด ทุกอย่างมีค่าเวลาก้าวเท้าออกจากบ้านแค่ก้าวเดียวก็มีค่าใช้จ่ายเป็นตัวเงินออกมาแล้วอะ แทบจะจ่ายกันไม่หวาดไม่ไหว แต่ว่ารายได้จะตกถึงกระเป๋าทีนึง มีแต่ลดลงลดลง เพราะว่า เหมือนกระเป๋ามันรั่ว มันรั่วตลอดเวลาเลยนะ แต่ทำไงได้อะคนไทยจะสวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้ยังไงในเมื่อ เรามีรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานของราชการที่เขาไม่ได้ช่วยดูแลเราใน ส่วนนี้เลย อาจจะเป็นไปได้ว่าตามโลกไม่ทันแล้วตามพวกเขาเรียกอะไร เทคโนโลยีอะไรพวกนี้เขาตามไม่ทันแล้วตามไม่ทันโลกแล้วอะ มาดูคอมเมนต์ถัดมากันบ้าง จากชาวจีนเขาบอก เขาถามว่า lazada เฟื่องไหมที่นั่น ที่นั่นก็คือเมืองไทยอะค่ะ ตอบให้เลยค่ะว่าเฟื่องมากๆ เฟื่องมากๆ แล้วก็ Shopee ด้วย แต่เขาจะให้ความเป็นห่วง lazada ซะมากกว่า เพราะอย่างที่บอกว่า lazada เนอะ เป็นของคนจีนด้วยกันเขาจะห่วง lazada แต่ Shopee เขาก็เฉยๆ ไม่ใช่แอปของฉัน คือต้องบอกก่อนว่าจะจุดเริ่มต้นแรกเลยก็ได้นะ คนไทยต้องรัก พวกพ้องก็คือคนไทยด้วยกันก่อน คนไทยต้องช่วยคนไทยด้วยกันเองก่อนน่ะ แต่จะทำยังไงได้ก็ในเมื่อของถูกมันยั่วใจเราอะเนาะ ติดไปแล้วค่ะคนไทยติด lazada shopee ไปแล้ว เพราะว่าได้ของถูกดีไม่ดีอีกเรื่องค่อยมาวัดใจกัน แต่ตอนนี้รีวิวจากคนที่ใช้จริงจาก lazada จาก shopee มีเยอะใช่ไหมคนก็เลยกล้าที่จะช้อปปิ้งมากขึ้น น่าจะมีใครสักคนที่กระตุกความคิดของคนไทยหน่อยนะว่า เราต้องรักคนไทยเองด้วยกันให้มากขึ้นน่ะ แต่จะรักยังไงในเมื่อมันก็ยังต้องจับจ่ายใช้สอยกันอยู่ใช่ไหม อ่ะ ไม่รู้ล่ะ มาดูคอมเมนต์ถัดมากันบ้าง ชาวจีนบอกว่าอธิบายว่า lazada เนี่ยเป็นหนึ่งในช้อปปิ้งออนไลน์คล้ายกับเถาเป่า เถาเป่าคนไทยก็ซื้อนะ แต่ว่ามันจะส่งตรงมาจากจีนเลยอ่ะ ก็คือ เรือประเทศไทยอ่ะ รั่วแล้วล่ะค่ะ รั่วไม่ใช่รูเดียวด้วยนะ หลายรูจนจะพรุนไปหมดแล้ว มาดูคอมเมนต์ถัดมากันบ้าง คนจีนบอกงี้ เป็นข่าวที่ดีมากๆเลยนะ ที่ Temu จะเข้าตีตลาดไทยอ่ะ จะได้เป็นการยกระดับไปสู่สากล และจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยเร็วๆนี้ด้วย อันนี้ข่าววงในหรือเปล่าคะ ไม่รู้นะ เขาเขียนคอมเมนต์กันมาอย่างนี้ ถัดมาค่ะ มีคนที่มาแชร์ประสบการณ์นะ น่าจะเป็นชาวจีนที่เดินทางไปมาระหว่างไทยจีนกันบ่อยๆ เขาบอกว่าเครื่องเขาที่ประเทศจีนอะมือถืออะ จากจีนอะพอเอามาลงเครื่องที่ไทยปุ๊บเนี่ย อะไรแอปอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจดจำใบหน้าการสแกนใบหน้า ต่างๆถูกแบนค่ะใช้ไม่ได้ที่ไทยเห็นไหมรัฐบาลจีนเขาล้ำไปแบบระดับโลกแล้วอะเขาไม่ให้เครื่องที่ใช้ซิมการ์ดของประเทศจีนอะพอไปอยู่ที่ต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศจีนอะ อย่างเช่นข้อมูลส่วนตัวสแกนใบหน้าพวกนี้เขาไม่ให้ผ่านเลยให้ใช้ไม่ได้ที่เมืองนอกนอกจากประเทศจีนเท่านั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาต้องการที่จะรักษา ความปลอดภัย คิดเองนะน่าจะเป็นเรื่องข้อมูลทางบัญชีธนาคารอะไรด้วยการเงินของประเทศเขาอะเขาต้องดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะทางการเงินให้กับคนในประเทศจีนของเขาเองด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าประเทศไทยตามไม่ทันแล้วค่ะหลุดโผไปแบบ คนไทยจะเอามือถือจากใช้ซิมประเทศไทยไปใช้ที่ไหนต่างๆทั่วโลกก็ใช้ได้ไม่มีการจำกัดสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะล้วงข้อมูลอะไรคือถ้าชาวไทยจะโดนล้วงข้อมูลล้วงเนี่ยที่เราโดนกันอยู่อะค่ะ call center อะไรพวกเนี้ย จนนับบัดนี้ก็คือคนไทยต้องดูแลตัวเองค่ะ ก็หน่วยงานก็ได้แต่จับจับจับก็ไม่รู้ว่าปลายแถวหรือว่าหัวแถวก็ไม่เคยหมดไปสักที ยิ่งกลับเยอะขึ้นด้วยอ่ะ คนไทยคิดไปก็น่าสงสารนะ จ่ายเงินไปทุกปีค่าภาษีแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือยังต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเอง นะจะไปหวังพึ่งใครไม่ได้อะค่ะเงินในกระเป๋าตัวเองก็ต้องรักษาเอาไว้เองหน้าที่พลเมืองก็ต้องทำนะ เอาเป็นว่าใครใช้แอปนี้กันบ้างแล้ว Temu ลองใช้แล้วเป็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะแต่เมื่อกี้ไปอ่านมาเขาบอกว่า แอปจีนพวกนี้ต้องระวังนะคะเขาสามารถล้วงข้อมูลส่วนตัวของเราไปได้หมดเลยเวลาเราไปโหลดแอปจีนพวกนี้เข้ามาใช้ อันนี้เป็นข่าวปล่อยจากทางฟากตะวันตกนะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเชื่อว่าเป็นไปได้ ไม่ได้จะด้อยค่าก็คือทุกแอปแล้วค่ะ อย่างเช่นแอปของ Google เองเขาก็เก็บข้อมูลส่วนตัวของเราไปอะเราเข้าเว็บไหนเข้าแอปไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เก็บกันหมดแล้วค่ะเขาก็ล้วงข้อมูลส่วนตัวของเราเพราะประเทศไทยเราไม่มีแอปเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็โดนล้วงข้อมูลกันไปง่ายๆและ อย่างที่ทราบกันดีว่า call center ก็จะไม่หมดไปง่ายๆจากประเทศไทยแน่นอนเพราะว่าเรายังไม่มีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือในส่วนนี้เลยที่จะช่วยป้องกันสกัดกั้นนะเกี่ยวกับการล้วงข้อมูลส่วนตัวของเราก็เงินในกระเป๋าใครก็ดูแล กันดีๆแล้วกันก็พูดได้แค่นี้แล้วก็หมั่นไหว้พระบ่อยๆนะคนไทยหมั่นไหว้พระบ่อยๆเพราะเราทำอะไรที่ดีไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว นอกจากไหว้พระขอให้ พระให้เจ้าท่านช่วยเราหน่อยในเรื่องของความปลอดภัยและอยู่รอดในทุกวันนี้ อ่ะโอเคใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ แอป เหล่านี้บ้างช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะเข้ามาร่วมแชร์กันได้นะใน ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะเอก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจากประสบการณ์ของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างความคิดเห็นเป็นยังไงมาร่วมแชร์กันได้สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ